بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สิ่งที่ผมได้พูดคุยกับ ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติมา แต่ละครั้งเรื่อยมาโดยตลอดนั้น เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ สัญญาณวันอวสานโลก หมายความว่าคนที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะต้องเชื่อถือว่าโลกนี้เนี่ย ถึงกำหนดสภาวะที่พระผู้เป็นเจ้าได้กำหนดเอาไว้ จะต้องพบกับ การอวสานอย่างแน่นอน โลกนี้จะไม่อยู่แบบยั่งยืน จะโคจรไปสู่การอวสานไปสู่การดับสูญแล้วก็ไปสู่ความพินาศ ที่ คนที่ เรียกเป็นภาษาอาหรับนะครับเขาเรียกว่าสัญญาณวันกิยามะห์ ก็คือ สัญญาณต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนโลกนี้จะดำเนินไปสู่การอวสาน เราได้พูดคุยกันมาโดยตลอดนะครับ20 กว่าสัญญาณแล้วที่ได้พูดคุยกันมาล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณต่างๆที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ แล้วก็เป็นจริงทุกประการตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ก็เป็นเรื่องยืนยันนะครับว่า เรา เชื่อมั่นตามสิ่งที่ท่านนบีได้สอน เราเชื่อ ด้วยความยอมจำนนกับท่านนบีกับหลักการที่ท่านนบีได้นำเอามาบอก เพราะสิ่งที่ท่านได้บอกแต่ละสัญญาณ ท่านไม่ได้บอกมาด้วยความรู้สึกหรืออารมณ์ของตนเอง แต่ทั้งหมดนั้นเป็นความรู้ที่ได้รับการดลใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นวะฮยุยูฮาเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจึงเป็นสิ่งที่มีแต่ความจริง ไม่มีความเท็จเลยแม้แต่น้อย สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณอวสานโลกที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้แต่ละสัญญาณเป็นเรื่องที่มนุษย์ชาวโลกทั้งหมดไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วในยุคของท่านยังไม่เกิดสัญญาณต่างๆเหล่านี้ ท่านได้พูดเอาไว้14 ศตวรรษที่แล้วและณเวลานี้เริ่มปรากฏชัดเจนถึงสัญญาณต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิด ปรากฏชัดขึ้น ในยุคท้ายๆก่อนที่โลกนี้จะดำเนินไปสู่การอวสาน วันนี้เรามาถึงสัญญาณที่ 24 เป็นสัญญาณวันอวสานโลกอีกสัญญาณหนึ่ง ที่เราเห็นได้ชัดนะครับ บรรดาอุลามะได้ให้ข้อสรุปในสัญญาณตรงนี้นะครับว่า บรรดาลูกๆจะให้ความใกล้ชิดสนิทสนมและเป็นห่วงเป็นใยต่อเพื่อนๆของพวกเขา แต่จะห่างเหินแล้วก็ไม่เอาใจใส่ต่อคนที่เป็นพ่อแม่ของตนเอง เห็นหรือยังครับพี่น้อง ส่วนสาเหตุที่ผลักดันให้สภาพสังคมความคิดความรู้สึกของเด็กๆไปสู่จุดนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกัน เพราะมันมีสาเหตุนะครับ เด็กนั้นนะเกิดมาบนธรรมชาติถ้าหากว่าเลี้ยงดูเขาถูกต้อง เอาใจใส่กับเขา คนเหล่านั้นจะไม่ห่างเหินคนที่ดูแลเลี้ยงดูเขาหรอกครับ แต่สาเหตุประการใดนะครับที่ทำให้เยาวชนในปัจจุบันนี้ห่างเหินจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เอาใจใส่ต่อคนที่เป็นเพื่อน บางครั้งยอมตายแทนเพื่อนก็มี เหตุการณ์แบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นแล้วในสังคมของเรา ก่อนอื่นเรามาดูหลักฐานจากหะดีษคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนะครับ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีดี อันอบีฮุรอยเราะตะรฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซัตตะคอซัลไฟอุดุวลันวัลอามานะตุมักนะมันวัซซะกาตุมักรมัน วะตะอัลลุมุลอิลมิลิฆอยริดดีน วะอะตาอัรรจุลอิมรออะตะฮูวะอักกะอุมมะฮู วะอัดนาศอดีกะฮูวะอักซออะบาฮู แล้วหะดีษบทนี้ท่านนบีก็พูดอีกหลายรายการนะครับที่เป็นสัญญาณต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนโลกนี้จะดำเนินไปสู่การอวสาน เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับจุดที่เรากำลังพูดคุยกันตรงนี้ นั่นก็คือผู้คนที่เป็นเยาวชนทั้งหลายเนี่ยจะให้ความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นห่วงเป็นใยคนที่เป็นเพื่อนมากกว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของตนเอง หะดีษบทนี้มีใจความว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อรายได้ส่วนใหญ่ของแผ่นดินเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในเฉพาะ มือของคนที่อยู่ในชั้นปกครอง ก็คือรายได้ภาษีอากรต่างๆที่ได้จากแผ่นดิน หมุนเวียนอยู่เฉพาะคนที่อยู่ในวงราชการหมุนเวียนกันอยู่ในเฉพาะนักการเมืองหรือหมุนเวียนอยู่ในเฉพาะชนชั้นปกครอง นั่นเป็นว่าแปลว่าสัญญาณตรงนี้หรือเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยใกล้วันกิยามะห์แล้วใกล้วันอวสานโลกแล้ว แต่ปัจจุบันสิ่งนี้มันก็เริ่มเกิดเห็นชัดแล้วนะครับว่า รายได้ส่วนใหญ่ มีการคอร์รัปชันโกงบ้านโกงเมืองกันขนาดไหนก็แปลว่ารายได้ส่วนใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนกันอยู่ในเฉพาะกลุ่มของนักการเมืองเท่านั้นเอง นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะมีความชัดเจนบ้างแล้วในบางประเทศซึ่งเรื่องนี้เราจะได้พูดคุยกันในสัญญาณวันกิยามะห์ต่อๆไป ท่านนบีบอกต่อไปอีกว่าวัลอามานะตุมักนะมันความรับผิดชอบถูกปล่อยปละละเลย การจ่ายซะกาตถูกทอดทิ้ง การศึกษาหาความรู้ของผู้คนเนี่ยขาดความเหลียวแลในเรื่องของศาสนา เรียนกันมาก แต่ว่าไม่มีความสนใจที่จะทุ่มเทเรียนในเรื่องของศาสนาบ้างเลย คือหลักการของอิสลามนั้นเวลาจะไปเรียนในสาขาวิชาอื่นๆนั้นนะอิสลามไม่ห้าม แต่พื้นฐานแรกที่คุณจะต้องรู้ที่ผู้ศรัทธาจะต้องรู้ก็คือการเรียนรู้หลักการของศาสนาจะได้นำเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะวิชาชีวิตตรงนี้เป็นวิชาที่สำคัญกับการดำเนินชีวิตในโลกนี้ แต่ผู้คนทั้งหลายก็จะบ้าคลั่งอยู่กับการศึกษาหาความรู้ในวิชาที่จะนำเอามาทำมาหากินกันเท่านั้น ในวิชาแบบนี้เท่านั้นเองที่ผู้คนทั้งหลายต่างบ้าคลั่งแล้วก็เรียนกันเพื่อที่จะมาทำมาหากินให้ชีวิตมันรอดในโลกนี้เท่านั้นเอง ไม่ได้เรียนวิชาชีวิตที่จะต้องไปปฏิบัติในยามชีวิตมีความสุขต้องปฏิบัติตนอย่างไรในยามที่จะไปทำมาหากินต้องปฏิบัติตนอย่างไร วิชาชีวิตแบบอิสลามเนี่ยไม่ได้เคยเรียน โลกของเราจึงประสบกับความปั่นป่วนวุ่นวายถึงขนาดนี้ จึงเห็นได้ว่าพ่อแม่ทุกคน ทุ่มเทให้ลูกนั้นเรียนสายสามัญอย่างเดียวเสียตังค์เสียเงินเสียตองขนาดไหนไม่แคร์ไม่เกี่ยง แต่จะให้ครูที่สอนศาสนาให้แก่ลูกสักเดือนละ50 บาทเนี่ยหรือเดือนละ100 บาทเนี่ยให้ไม่ได้ รู้สึกเสียดาย แต่กับการเรียนพิเศษการกวดวิชาการไปเรียนเสริม สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะควักให้แก่ลูกได้เป็นพันๆเป็นหมื่นๆก็สามารถที่จะเสียสละตรงนี้ได้ เหตุการณ์ความปั่นป่วนวุ่นวายมันจึงเกิดขึ้นในสังคมเพราะว่าสังคม เป็นสังคมที่หล่อหลอมมาด้วยบุคคลที่ไม่มีศาสนา ในเมื่อการศึกษาไม่ได้สนใจในเรื่องของศาสนาบ้างเลย แน่นอนคนในสังคมก็จะไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วก็จะใช้ชีวิตเกลือกกลั้วไปกับทั้งสิ่งดีและสิ่งเลวไปพร้อมๆกัน สังคมของเรามันก็ดำเนินไปสู่การด้อยพัฒนาดำเนินไปสู่ความเหลวแหลกและความปั่นป่วนวุ่นวายอย่างยิ่ง ท่านนบีบอกต่อไปอีกนะครับว่า บรรดา ผู้ชายนะครับจะปฏิบัติตามภรรยาทุกอย่าง แต่ว่าจะทรยศต่อคนที่เป็นแม่ของตนเอง อันนี้เราได้พูดคุยกันมาแล้วและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราพูดคุยกันตรงนี้ก็คือวะอัดนาซอดีกอฮูวะอักซออาบาฮู ลูกๆเนี่ยจะให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกับเพื่อนๆ ทุกอย่างเนี่ยเอาใจแต่เพื่อนอย่างเดียวแล้วก็ทอดทิ้งคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แท้ๆของตนเอง ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ต้องโทษคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะเด็กนั้นเกิดมาเนี่ยเกิดมาบนธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ที่พ่อและแม่เท่านั้นแหละ จะ หล่อหลอมให้ลูกเนี่ยเติบโตไปในวิถีทางไหน บางทีอาจจะหล่อหลอมให้ลูกเนี่ย เป็นศิลปินก็ได้ หล่อหลอมให้ลูกเนี่ยเป็นนักกีฬาที่เก่งก็ได้ หล่อหลอมให้ลูกเนี่ยเป็นนักการเมืองที่เก่งก็ได้ หล่อหลอมให้ลูกเป็นผู้ที่เป็นคนดีของอัลลอฮ์เป็นคนดีของพระเจ้าก็ได้ขึ้นอยู่กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราจะโทษสังคมโทษเพื่อนโทษครูบาอาจารย์โทษสื่อ สามารถจะโทษได้แต่นบีไม่ได้กล่าวถึงตรงนี้นบีบอกว่าฟาอาบาวาฮุยูฮาวิดานิฮีเอายูนัสซิรอนิฮีเอายูมัจญิซานิฮี คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เท่านั้นแหละ ที่จะหล่อหลอมให้ <coughs> ที่จะหล่อหลอมให้ลูก เป็นยะฮูดีก็ได้ เป็นชาวยิวก็ได้เป็นชาวคริสเตียนก็ได้เป็นพวกบูชาไฟก็ได้ หรือจะเป็นอะไรอะไรก็ได้นอกจากนี้พ่อแม่สามารถที่จะหล่อหลอมได้แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งสามารถแล้วก็มีอำนาจทีเดียวนะครับแล้วก็อยู่ในความรับผิดชอบของตนเองอย่างมากทีเดียว ที่จะต้องหล่อหลอมให้ลูกของตนเองนั้น เป็นบ่าวผู้ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่อันเนื่องมาจาก พ่อแม่นะครับ หันมาสนใจเกี่ยวกับดุนยานี่มาก บ้าคลั่งเกี่ยวกับปัจจัยทางดุนยา บ้าคลั่งเกี่ยวกับตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ บ้าคลั่งอยู่กับหน้าที่การงาน แล้วก็ไม่มีเวลาให้แก่ลูกๆปล่อยให้ลูกเนี่ยอยู่กับคนใช้ปล่อยให้ลูกอยู่กับคนเลี้ยงหรือเอาลูกเนี่ยไปไว้ในสถานที่รับเลี้ยงเด็ก และพ่อแม่ก็ทุ่มเทกันเกี่ยวกับเรื่องของดุนยาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตนี้คิดว่าเดี๋ยวมีเงินเยอะๆแล้วลูกจะสบาย เป็นความคิดที่ผิดอย่างมหันต์ ในที่สุดก็ปล่อยให้ลูกอยู่กับสังคมไม่ได้อยู่ในการดูแลของพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ในความอบอุ่นไม่ได้อยู่ในความรักไม่ได้อยู่ในความเมตตาของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วเมื่อลูกโตขึ้นมาแล้วเนี่ยลูกจะเห็นความสำคัญของพ่อแม่ได้อย่างไร ในเมื่อเขาถูกทิ้งมาก่อน พอเวลาเกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่ว่าลูกทิ้งพ่อแม่พ่อแม่ก็มาโอดครวญ ถามตัวเองก่อนนะครับว่าณเวลานี้ลูกกำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราทิ้งลูกหรือเปล่า มีเวลาให้แก่ลูกเพียงพอหรือไม่มีเวลาให้แก่ลูก ในลักษณะที่สร้างความอบอุ่นให้แก่ลูกบ้างหรือเปล่า ถ้าหากว่าไม่มีเวลาตรงนี้นะครับบ้าคลั่งเกี่ยวกับการทำมาหากินอย่างเดียว บ้าคลั่งเกี่ยวกับการประชุมการวางแผนงานบ้าคลั่งเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์บ้าคลั่งเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างเดียว จำเอาไว้เถอะครับว่า แน่นอน ลูกของเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่ทอดทิ้งเรา แล้วก็ปล่อยให้เราอยู่อย่างเดียวดาย ในยามที่เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อีกแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิ่งนี้บรรดาอุลามะได้เน้นหนักเลยนะครับว่า เป็นเพราะพ่อแม่นั้นไม่ได้หล่อหลอมให้ลูกเนี่ยเติบโต โดยมีศาสนาของอัลลอฮ์เติบโตในลักษณะของการเป็นบ่าวผู้ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผลให้ลูกที่เติบโตไปในอนาคตนั้นเนี่ย เติบโตอยู่ในลักษณะที่ ทอดทิ้งคนที่เป็นผู้ที่มีพระคุณ เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยในเมื่อไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว เมื่อไม่รู้ว่าอิสลามสอนอย่างไรเกี่ยวกับสิทธิที่ตนเองจะต้องให้กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับหลักการอีหม่านหลักการศรัทธาหลักการปฏิบัติตามแนวทางของอิสลาม คิดว่าอิสลามไม่กินหมูอย่างเดียว แค่ละหมาดถือศีลอดจ่ายซะกาตเขาคิดว่าอิสลามมีแค่เนี้ย นั่นคือความเข้าใจที่ผิด และพ่อแม่ที่ไม่ได้หล่อหลอมให้ลูกเติบโตขึ้นมาบนพื้นฐานของการมีอีหม่านที่แท้จริง บนพื้นฐานของการเป็นบ่าวที่ภักดีอย่างแท้จริงตรงนี้ล้มเหลวนะครับล้มเหลว แล้วในที่สุดเหตุการณ์ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ตรงนี้มันก็จะเกิดขึ้น ต่อไปในอนาคตข้างหน้าลูกๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วจะให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกับคนที่เป็นเพื่อน เป็นห่วงเป็นใยต่อเพื่อนๆแต่ว่าจะห่างเหินไม่สนใจใยดีกับคนที่เป็นพ่อแม่แท้ๆของตนเอง บางครั้งเราจึงเห็นได้ว่าเด็กบางคนเนี่ยนะครับ ยอมตายแทนเพื่อนของตนเอง เพราะว่าความรักความผูกพัน ที่ เขาเหล่านั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันมา ในตั้งแต่ชั้นประถมหรือจะพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ชั้นอนุบาลเป็นต้นมา เรียนอนุบาลเสร็จก็เรียนประถมด้วยกัน เรียนจบนะครับระดับประถมก็เรียนมัธยมด้วยกันตั้งแต่มัธยมปี1ถึงปี6มัธยมต้นมัธยมปลายพอจบมัธยมก็เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยด้วยกันก็มีความรักมีความผูกพันเจอหน้าเพื่อนมากกว่าเจอหน้าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ แต่พ่อแม่ไม่มีเวลาให้ออกทำงานในขณะที่ลูกยังไม่ตื่น กลับจากทำงานในขณะที่ลูกหลับไปแล้ว1 สัปดาห์มีเวลาให้ลูกเพียงแค่กินอาหารร่วมกันครั้งเดียว ถ้าอย่างนี้ ก็จำเป็นจะต้องยอมรับสภาพนะครับว่าเหตุการณ์ข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ตรงนี้ก็คือ บรรดาลูกๆจะใกล้ชิดสนิทสนมเป็นห่วงเป็นใย ต่อคนที่เป็นเพื่อนๆมากกว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เพื่อนขอร้องอะไร เพื่อนต้องการที่จะให้เราเนี่ยแต่งตัวอย่างไร เพื่อนบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้เพื่อนชวนไปกินเหล้าไม่ได้ต้องไปเพราะเกรงใจเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะโกรธ เพื่อนชวนไปเที่ยวบาร์เที่ยวไนท์คลับก็ต้องไปเพราะเดี๋ยวจะเข้ากลุ่มไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นแกะดำเอาตามอย่างเพื่อนทุกอย่างเลย พ่อแม่จะสอนอะไรจะบอกอะไรจะพูดอะไรจะกำชับเรื่องอะไร ไม่เคยสนใจอีกต่อไปเพราะ สาเหตุที่มาจากการที่พ่อแม่นั้นทอดทิ้งลูกๆตั้งแต่ในเวลาที่เขาต้องการความอบอุ่นต่อคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ในเวลาที่พ่อแม่สอนลูกแล้วคำสอนคำกล่าวคำเตือนตรงนั้นเป็นผลกับเด็ก เต็มสมบูรณ์ สอนในตอนเล็กๆในตอนที่เขาเพิ่งจะเริ่มรู้ภาษา สอนในตอนที่เขายังรับฟังคำสอนของเรารับฟังคำตักเตือนของเราสอนในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกที่อยู่ในระดับชั้นประถมเนี่ยนะครับ ควรอย่างยิ่งนะที่จะมีการสอนในสิ่งที่เป็นอิสลามเนี่ยให้มากๆแล้วก็ให้มากที่สุด ไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะเหนื่อย บางคนบอกว่าไปเรียนสายสามัญป.1 โอ้โหการบ้านกลับมาเยอะ ไม่มีเวลาอ่านกุรอาน อย่าไปคิดอย่างนั้น รีบให้ลูกทำการบ้านแล้วก็ให้ลูกมาได้เรียนในสิ่งที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์คนที่จะช่วยให้ชีวิตของลูกของเราได้ดีในอนาคตไม่ใช่อยู่ที่การศึกษาสายสามัญไม่ใช่อยู่ที่การเรียนเก่งไม่ใช่อยู่ที่ปริญญาที่ลูกได้มา แต่คนที่จะผลักดันให้ลูกของเราพบความสุขพบความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตนั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องให้ลูกได้เข้าใจอย่างนี้ แต่เป็นเพราะว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ห่างเหินสิ้นดีกับคนที่เป็นลูก พ่อแม่ก็สนใจเพื่อนเหมือนกันแหละ เพื่อนชวนไปทำในส่วนนั้นส่วนนี้ทำโครงการนั้นโครงการนี้เพื่อนชวนไปประชุมก็ต้องเกรงใจเพื่อนแล้วก็ทิ้งลูกอยู่กับบ้านเพื่อนชวนไปในที่ต่างๆไปเที่ยวบาร์เที่ยวไนท์คลับก็ต้องไปตามเพื่อนเป็นเพราะพ่อแม่น่ะสนใจเพื่อนมากกว่าลูกในอนาคตข้างหน้าเมื่อลูกโตมาลูกก็ต้องสนใจเพื่อนมากกว่าพ่อแม่สาเหตุเพราะว่าลูกอยู่กับเพื่อนมาตั้งแต่เล็ก นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องคิดแล้วก็ตรึกตรองในเรื่องนี้ให้มากๆแล้วยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับลูกเป็นอามานะห์ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินที่พ่อแม่จำเป็นที่จะต้องเสียสละ จำเป็นที่จะต้องให้ความรักความอบอุ่น และสิ่งที่จำเป็นมากในยุคปัจจุบันนี้ก็คือเวลาที่จำเป็นที่จะต้องให้กับลูก ลูกกระหายมากที่จะใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ในลักษณะที่ได้ความสุขในลักษณะที่ได้ความอบอุ่น พ่อแม่อย่าทิ้งเขานะครับถ้าทิ้งเขาในวันนี้วันต่อไปข้างหน้า ลูกก็จะทิ้งเราแล้วก็ไปเห็นความสำคัญของคนที่เป็นเพื่อนมากกว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ข้อสรุปที่เราได้รับจากการคุยถึงเรื่องสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณวันอวสานโลกในสัญญาณที่ 24 ตรงนี้ก็คือ บรรดาอุลามะได้ให้ข้อสรุปว่า บรรดาลูกๆจะให้ความใกล้ชิดสนิทสนมและเป็นห่วงเป็นใยต่อเพื่อนๆมากกว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่และจะห่างเหินไม่เอาใจใส่ต่อคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แท้ๆของตนเองนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์